สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ Good Car 888 เซลโยบายศรีสะเกษพงษ์นิเวศอยู่นะครับเจอกันเช่นเดิมครับกับรถสวยราคาถูกนะครับผม รับประกันรถเดิมนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับวันนี้ผมมาเสนอเจ้าคันนี้ด้วยกันนะครับ Mitsubishi All New นะครับ Triton นะครับ 2.5 SLX นะครับปี 2020 เลยก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมคันนี้นะฮะก็เป็นโฉมใหม่ของ All New Triton นะครับปีล่าสุดของเรานี้เท่านั้นเองนะครับหน้าคันนี้นะครับมาด้วยโฉมใหม่นะครับหน้าใหม่นะครับผม โฉมใหม่หน้าใหม่เลยทีเดียวนะครับผมคันนี้นะครับมาด้วยราคาเพียงแค่ 458,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทนะครับคันนี้หน้าผ่อนเบาๆนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองโอเคพร้อมกันหรือยังครับเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ด้วยกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมมาสักครู่ครับ โอเคครับมาพร้อมกันแล้วใช่ไหม มาดูเจ้าคันนี้ด้วยกันนะครับ Mitsubishi Triton All New นะครับผมปี 2020 เลยนะครับคันนี้ นะมาด้วยหน้าใหม่โฉมใหม่นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่ามาแบบดุๆสวยๆนะครับผมมาด้วยไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ รุ่นใหม่ก็เรียกว่ามีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผมสวยงามมากนะผมกระจังหน้านะครับตัดแบบลายสวยมากๆนะครับคันนี้ ต้องบอกว่าใครหาอยู่นะครับ นะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยสวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับผม นะเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวไฟอะไรให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมาดูรอบคันกันก่อนนะครับ นะสวยๆครับคันนี้สวยมากๆนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับไม่เพียงแค่ 14,000 โลนะครับผมยังมีรับประกันศูนย์ Mitsubishi นะครับจากทั่วประเทศอีกเหลืออีกเต็มๆเลยนะครับ3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าใครซื้อไปคุ้มมากๆมาสภาพเดิมสุดๆนะฮะเดิมสุดๆผมให้ 100% เลยอะนะครับสภาพเดิมสุดๆ 100% เลยนะครับไม่มีการเก็บสีเก็บรอยใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับนะมาด้วยกันชนหลังนะครับ มาของเขาเลยรุ่นของเขาเลยนะครับผมมารุ่นของเขาเลยนะฮะกันชน มารุ่นของเขาเลย นะครับต้องบอกว่าสวยงามนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆเลย นะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับบายเซลโยไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมบริการทำสัญญาส่งรถให้ฟรีนะครับนะถึงที่นะครับนะฟรี 50 กิโลเมตรนะครับนอกนั้นก็มีค่าใช้จ่ายนะครับตามระยะทางนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะกับ Mitsubishi Triton All New คันนี้ นะครับ เขาเรียกว่าเป็นโฉมปี 2020 นะครับแม้จะจดทะเบียนปี 2019 ก็จริงแต่ว่าปี 2563 นะครับผมคันนี้ก็คือโฉมปี 20 นะครับโฉมปี 2020 โอเคเรามาดูภายในกันหน่อยครับผม นะฮะ 458,000 นะครับคันนี้ ซื้อถูกกว่าศูนย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า150,000แน่นอนนะครับผมแต่ว่าได้ลดประหยัดไปเลยนะครับประหยัดไปอีก150,000เนี่ยครับเนี่ยเป็นรุ่นก็ Open Cab นะครับผม Open Cab นะฮะ นะครับ มา คอนโซลก็เป็น พลาสติกเป็นเนื้อดำนะครับเป็นเนื้อดำไปเลยนะครับไม่ใช่หนังนะฮะ ก็ยังสวยนะครับ สวยมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยสีเทา นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถควบคุมนะฮะ เบาเสียงขึ้นลงได้นะครับคันนี้เป็นเกียร์5 speed อยู่นะครับเป็นเกียร์5 speed อยู่ นะครับวิทยุ FM AM นะครับคันนี้ นะมีช่องใส่ CD มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีช่องใส่ USB ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ บอกว่าสวยมากๆครับ เลขไมล์นะครับไมล์แท้นะครับ 14,773 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ นะครับกระจกนะครับก็สามารถปรับ ไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับพับไฟฟ้าตรงนี้ได้นะครับผมกุญแจก็เป็นกุญแจแบบกุญแจรีโมทนะฮะ2ดอกนะครับให้มา2ดอกกันเลยทีเดียว นะครับข้างหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับเห็นไหมพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับจากศูนย์นะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับคันนี้ โอเคมาเดี๋ยวผมพาไปดู นะฮะห้องเครื่องกันหน่อยนะครับผมโอเค นะครับ นะห้องเครื่องกันหน่อย นิดหนึ่งเปิดไฟขอทางจะได้เห็นไฟลงไฟเลี้ยวด้วยกันนะครับ เห็นไหมฮะ กระจกข้างแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับ เห็นไหมฮะรุ่นใหม่ เป็นอย่างนี้สวยนะครับสวยมากๆนะครับ นี่เลย สวยๆครับอ่ะมาดูห้องเครื่อง สะอาด แค่ไหนกัน นะครับมาดูกันหน่อย นะฮะโอเค ครับใหม่มากๆนะครับใหม่มากๆชึบเรียบร้อย นะครับก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับปี 2020 นะฮะก็พี่ เรียกว่าโฉมล่าสุดเลยนะครับมี ABS มาให้นะครับผม นะทุกตัวนะครับมาร์คโรงงานต่างๆนะครับยังเดิมหมดทุกอย่างนะครับต้องบอกว่าคุณลูกค้าซื้อไปเนี่ย คุ้มมากๆนะครับประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับ เนี่ยแบตก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ นะฮะประหยัดไปเกือบ 200,000 นะครับ นะฮะเดิมหมดทุกอย่างครับ ใสๆนิ่งๆครับคันนี้ นะครับต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Mitsubishi Triton All New คันนี้นะครับผมนะ โอเค สวยถูกใจทีเดียวครับ ครับ ปี 2020 เลยทีเดียวนะครับผมราคาถูกครับ 458,000 บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่งวด 7,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับคันนี้ต้องบอกว่าผมค่อนข้าง โทรได้ทุกอาชีพนะครับผมไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนเราบริการทำสัญญานะครับส่งรถให้ถึงที่นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้าคันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอะไรยังไงนะครับติดต่อผมเบอร์ล่างนี้ทั้งเบอร์โทรทั้งเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ได้ครับผมห้างศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับถนนเส้น ศรีสะเกษอุบลนะครับอยู่ตรงข้ามวังหลวงเลยมีอะไรยังไงครับก็เข้ามาถามหาเซลโยได้เลยนะครับผมอยู่ตลอดนะครับผมยังไงก็ฝาก เพจผมไปด้วยนะครับยูสคา888เซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ